สวัสดีครับ วันนี้มารู้จักหุ้นกู้ของบริษัท สตอเรจ เอเชีย จำกัดมหาชน หรือ ISTORE ที่จะเสนอขายในเดือนพฤศจิกายน 2566 นี้นะครับ บริษัท สตอเรจ เอเชีย จำกัดมหาชน ก่อตั้งขึ้นมาปี 2558 ให้บริการให้เช่าห้องเก็บของหรือพื้นที่เก็บของ ระดับพรีเมียมของประเทศไทย ปัจจุบันเปิดให้บริการเช่าห้องเก็บของ 4 สาขา มีขนาดตั้งแต่ 0.5 ตารางเมตร จนถึง 25 ตารางเมตร บริษัทยังได้รับจ้างบริหารจัดการพื้นที่และดำเนินการเกี่ยวกับการบริหารโครงการและควบคุมงานก่อสร้างด้วยนะครับ ผู้ถือหุ้น10อันดับแรกนั้นประกอบไปด้วยนายปรีอนิวัฒน์ถือหุ้นอยู่ 4.9% บริษัท WHA Venture Holding จำกัดถือหุ้นอยู่ 25.2% Prosper กิจการเงินร่วมลงทุนกองทุนร่วมลงทุนในกิจการ SME กองย่อยกองที่ 2 ถือหุ้นอยู่ 12.96% บริษัท SC Asset Corporation จำกัดมหาชนถือหุ้นอยู่ 2.79% ที่เหลือเป็นผู้ถือหุ้น ในนามบุคคลนะครับ เมื่อมาดูสินทรัพย์ของบริษัทนั้นจะพบว่าสินทรัพย์รวมของบริษัทเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปี 2564 ที่ 207 ล้านบาทมาอยู่ที่ 404 ล้านบาทณกลางปี 2566 หนี้สินรวมของบริษัทก็เพิ่มขึ้นเช่นกันจาก 151 ล้านบาทมาอยู่ที่ 286 ล้านบาท สำหรับรายได้รวมของบริษัทนั้นก็มีการเพิ่มขึ้นนะครับจากปี 64 อยู่ที่ 18 ล้านบาทมาอยู่ที่ 35 ล้านบาทณกลางปี 66 กำไรสุทธิของบริษัทในปี 2564 ติดลบอยู่ 0.88 ล้านบาท ส่วนปี 2565 มีกำไรเป็นบวกอยู่ที่ 9.7 ล้านบาท และณกลางปี 66 มีกำไรเป็นบวกอยู่ที่ 5.02 ล้านบาท เมื่อดูอัตราส่วนทางการเงินสำหรับณกลางปี 66 เทียบกับ 2 ปีย้อนหลังนะว่าอัตราส่วนสภาพคล่อง ความสามารถในการชำระดอกเบี้ย และความสามารถในการชำระภาระผูกพันนั้นมีค่าปรับตัวที่ดีขึ้น ในส่วนของหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยต่อกำไรก่อนดอกเบี้ยจ่าย ภาษีเงินได้ค่าเสื่อมราคาและค่าตัดจำหน่าย มีค่าลดลงเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ หนี้สินรวมต่อส่วนของผู้ถือหุ้นมีการปรับตัวขึ้นเล็กน้อยหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยต่อส่วนของผู้ถือหุ้นก็มีการขึ้นเล็กน้อยหนี้สินที่เป็นภาระดอกเบี้ยที่กำหนดภายใน1ปีก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ส่วนเงินกู้ยืมจากสถาบันการเงินต่อหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยปรับตัวลดลงเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านะครับ ความเสี่ยงของผู้ออกหุ้นกู้นั้นมีประมาณ 3 ประเด็นนะครับ คือความเสี่ยงจากความสามารถในการชำระหนี้ กลุ่มบริษัทมีความสามารถในการชำระหนี้ค่อนข้างตึงตัว แต่มีแนวโน้มดีขึ้น จึงต้องมีการวางแผนการชำระหนี้ที่ดี ความเสี่ยงจากการไม่มีหลักประกันนะครับ หุ้นกู้นี้ไม่มีหลักประกัน และความเสี่ยงที่ 3 คือความเสี่ยงจากความแตกต่างของกระแสเงินสดจากการลงทุนขยายสาขาและอายุหุ้นกู้ ซึ่งหากการขยายสาขาไม่เป็นไปตามที่กำหนด หรือใช้เวลายาวนานกว่าอายุหุ้นกู้ อาจทำให้กลุ่มบริษัทไม่สามารถนำผลประกอบการของสาขาใหม่ มาเป็นส่วนหนึ่งของการชำระหนี้หุ้นกู้ได้ ความน่าเชื่อถือของบริษัทไม่มีการประเมินนะครับ หุ้นกู้ที่ออกนั้นเป็นประเภทไม่ด้อยสิทธิไม่มีประกัน มีวัตถุประสงค์เพื่อใช้เป็นเงินทุนในโครงการขยายสาขา ในกรุงเทพและต่างจังหวัด เพื่อนำไปชำระคืนหนี้เงินกู้ยืมจากสถาบันการเงิน ที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์กับผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ในครั้งนี้ และเพื่อ ใช้ชำระหนี้เงินกู้นิติบุคคลและบุคคลที่เกี่ยวข้องและไม่เกี่ยวข้องกับผู้ออกหุ้นกู้ในครั้งนี้ ความน่าเชื่อถือของตราสารไม่มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือนะครับ โดยมีความเสี่ยงอยู่ที่ระดับสูง 8 หุ้นกู้ออกมาเพียง 1 ชุดนะครับ อายุ 2 ปี อัตราดอกเบี้ย 7.50% ต่อปี จ่ายดอกเบี้ยทุก 3 เดือน เสนอขายแก่ผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้น ซื้อได้ระหว่างวันที่ 20-29 พฤศจิกายนนี้ จากบริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศมหาชน และบริษัทหลักทรัพย์โอเบคจำกัด ทั้งนี้การลงทุนมีความเสี่ยงก็ขอให้ผู้ลงทุนหรือผู้สนใจศึกษารายละเอียดต่างๆ และวิเคราะห์ให้ดีก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ สวัสดีครับ